นี่คือทีมนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลที่เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ กว่า สามสิบห้า ชีวิต จากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง มหาวิทยาลัยที่มีการเรียนการสอนด้านทรัพยากรทางทะเล หน่วยงานเอกชน องค์กรอิสระ รวมถึงชาวบ้านในชุมชนชายฝั่งทะเล พวกเขาเหล่านี้มาเพื่อร่วมกันค้นหาข้อเท็จจริงของวิกฤตหญ้าทะเลที่กำลังเกิดขึ้น ภารกิจครั้งนี้คือ สำรวจแหล่งหญ้าทะเล สัตว์ทะเลหายาก สัตว์พื้นทะเล การสำรวจชายฝั่งและเก็บข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆ เพื่อให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพแหล่งหญ้าทะเล และผลกระทบจากสถานการณ์แหล่งหญ้าทะเลเสื่อมโทรม หาสาเหตุที่ทำให้หญ้าทะเลเสื่อมโทรม และหาแนวทางแก้ไขปัญหาและฟื้นฟูแหล่งหญ้าทะเล โดยนักวิทยาศาสตร์กลุ่มงานหญ้าทะเลได้สำรวจแหล่งหญ้าทะเลบนชายหาดแหลมจูโหยของเกาะลิบง ขณะน้ำลงต่ำสุด ซึ่งได้พบการปกคลุมของหญ้าทะเลเหลืออยู่เพียงร้อยละห้าเท่านั้น ต่างจากเมื่อหลายปีก่อนที่เคยมีหญ้าทะเลขึ้นอยู่อย่างหนาแน่น หญ้าทะเลที่พบส่วนใหญ่เป็นหญ้าคาทะเลที่มีลักษณะปลายใบขาดสั้น รากเหง้าเน่าเปื่อย บางส่วนยืนต้นตายโดยเฉพาะบริเวณใกล้ร่องน้ำ และส่วนใหญ่พบตะกอนปกคลุมใบหญ้าทะเล นอกจากนี้ยังได้เก็บตัวอย่างหญ้าทะเลเพื่อนำไปวิเคราะห์มวลชีวภาพและตรวจสอบโรคในหญ้าทะเล รวมทั้งเก็บตัวอย่างตะกอนดินบริเวณแหล่งหญ้าทะเลเพื่อนำไปวิเคราะห์ปริมาณสารอินทรีย์ที่สะสมในตะกอนดินและขนาดอนุภาคของตะกอนดิน
ครั้งที่แล้ว จุดเจ็ด สอง
ในส่วนของนักสมุทรศาสตร์และสิ่งแวดล้อมได้เก็บตัวอย่างน้ำทะเลเพื่อตรวจสอบคุณภาพน้ำและความเค็มของน้ำทะเลบริเวณเกาะลิบง
สามจุดสองสาม
เนี่ยเราจะเห็นเลย ก็จะเห็นชั้นที่เป็นสีดำสันไฟ
มีการสำรวจตะกอนดินบริเวณแหล่งหญ้าทะเลในพื้นที่แหลมจูโหย ซึ่งพบว่าสภาพดินบริเวณแหล่งหญ้าทะเลเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่เคยเป็นโคลนนิ่ม วันนี้กลับกลายเป็นทรายอัดแน่นเต็มชายหาด นอกจากนี้ยังพบว่าช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา น้ำทะเลลดลงต่ำกว่าปกติ และทิ้งระยะเวลายาวนาน ซึ่งทำให้ระยะเวลาการผึ่งแห้งของหญ้าทะเลยาวนานขึ้นตามไปด้วย นั่นหมายถึงหญ้าทะเลต้องตากแดดนานกว่าปกติ ในส่วนของสัตวแพทย์และนักวิทยาศาสตร์ด้านสัตว์ทะเลหายาก ได้บินโดรนสำรวจพื้นที่หญ้าทะเล ร่องรอยการกินหญ้าทะเลของพยูน ตลอดจนสำรวจจำนวนและพฤติกรรมของสัตว์ทะเลหายาก บริเวณหมู่เกาะลิบง และได้พบพยูนที่ยังคงมีพฤติกรรมการกินหญ้าและว่ายน้ำทรงตัวได้ปกติ สำหรับเรื่องที่น่ากังวลใจไม่ได้มีเพียงแหล่งอาหารของพยูนหรือเต่าทะเลเท่านั้น แต่เป็นแหล่งอาหารและแหล่งประมงชายฝั่งของชาวบ้านในท้องถิ่น เพราะปริมาณสัตว์น้ำที่มีจำนวนลดน้อยลงอย่างน่าใจหาย
รัศมีที่เป็นสีชมพูตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะแพร่กระจายของตะกอนในรอบสิบเอ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ย
ข้อมูลที่ได้จากการสำรวจพบเห็น สังเกต
มีการนำตะกอนจากตรงนี้ครับมาทิ้งตรงนี้ประมาณ
และเก็บตัวอย่าง ถูกนำมาศึกษาวิเคราะห์ และร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุดกำลังความสามารถของทีมนักวิทยาศาสตร์ และคณะทำงานขับเคลื่อนการดำเนินงาน และแก้ไขปัญหาการเสื่อมโทรมของแหล่งหญ้าทะเล ในบริเวณจังหวัดตรัง และจังหวัดกระบี่ เพื่อตั้งสมมุติฐาน และหาสาเหตุความเสื่อมโทรมของหญ้าทะเล เพื่อนำไปสู่แนวทางการแก้ไขปัญหาสถานการณ์วิกฤตหญ้าทะเลอย่างเร่งด่วนต่อไป